เพื่อนๆครับเช้านี้ครับก่อนไปทำงานครับ มาแวะดูช่างก่อนนะครับ ที่ช่างเข้ามาทำประตูรั้วให้นะครับเขาจะเทฐานที่รั้ววิ่งข้างบนนะครับ ให้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงครับ ออกแบบยังไงครับ ผมว่าเขาทำกันสุดยอดนะครับผมครับเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ สูงกว่าตัวรั้วผมนะครับ ก่อนอันนี้นะครับ ตรงนั้นครับรั้วผมเมตร 10นะครับ อันนี้ก็ประมาณเมตร 20นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็เอารางสามเหลี่ยมใส่นะครับ ตัวฉากคว่ำลงก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่เหล็กนะครับใส่เหล็กตอกแล้วก็จะเทปูน
ไว้พอดีน้ำปูนแรกเข้า
เทปูนสเตนแข็งๆนะครับ เป็นปูนเท นี่เท่าไหร่ในสูตรปูนในสูตรปูนเท่าไหร่
240
240แข็งสเต็งเลยนะมาตรฐานนะครับ นี่ออกแบบนะครับ
เดี๋ยวยกขึ้นมันจะเสียงพอดีเรื่องนี้เสานี่มันล้มมา
อ๋อครับตอนนี้กำลังปรับช่างเชื่อมก็เชื่อมนะครับ เอาปรับให้เลยเด้ออันไหนมันบ่สมบูรณ์บ่พอดี เพราะว่าผมขุดหลุมผมก็บ่ได้วัดนะ ผมกะเอาเลย <laughs> เดี๋ยวช่างจะปรับให้นะครับ ระดับมันทำมันไม่ได้
5 เมตร 50 6 เมตร 5 เมตรเนาะเอามาทางล่างกำลังเป็นยาวมากบ่น้อง
เออเทปนั่นแหละ
เชื่อมฐานก่อนนะครับรถก็จะวิ่งเหยียบตรงนี้นะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี้ก็จะมีเหล็กเส้นกลมนะครับ มาวางอีกที่หนึ่งนะครับ เชื่อมเพื่อให้มันแข็งแรงแข็งแรงและลูกลื่นไม่ลูกล้อมันไม่ตก อันนี้240นะครับอันนี้
โอ้ยทำไปนั้นแหละมันไปการ
สูตรเด็ด
ล่างกันบอก
ล้างก่อนล้างก่อนเนี่ย
เออบ่ถ้าเฮาบ่ใส่อัน
นี่ครับ
ห่าวมานะบ่มีปัญหาเราไปแค่
เมตร
นี่วัดระดับนะครับ ความกว้าง ความยาวความสูง
19พอดีขึ้นไปประมาณ3-4เส้น
เออ
ว่างมาแล้วพอดีเลย
งวกมา4 เส้น
เออ
ว่างมาแล้วอัพเลย
ครับ
เออได้การค่ะ
เอาได้มาตรฐาน
นี่เขาจะเล่นจะ
ปานเฮ็ดเอาเนาะปานเฮ็ดเอาเนาะ
4 เส้นพอ
พอดีแล้วว่างมาก็ได้ดี
เออเออ
ค่ะ
เส้นข้างที่นี่
โย่เอาพอไม่งานก่อสร้างเลยใช้งานทุกประเภท
เดี๋ยว
ไปนั่งโต๊ะร้องเพลงหน้างานเลี้ยง
เออก้าวเปิดผมดิแต่งเสานิดนึงครับผม
ตีบาจับระดับไปตั้มสูงในทางนั้นพอแทบจะถ้าบ่มีประตูหัวถ้าบ่มีประตูมันก็บ่พอ
อืม
เวลาเขาลากไป
นะครับ ตอนนี้ก็แต่งเสานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะยกราวรั้วขึ้นนิดนึงนะครับผม ส่วนทางนี้ก็เชื่อมไว้ เดี๋ยวก็เทปูนใส่อมเหล็กไว้นะครับ มันก็จะแข็งแรง ใส่หินเยอะๆ บ่ มันจะได้แข็งแรงบ่ ตามอัตราส่วนเนาะ ตามอัตราส่วนนะครับ ใกล้แล้วครับ บ้านผมใกล้แล้วครับ รั้วใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ ตอนนั้นก็มีครับ
ไอ้เหล็กสามเหลี่ยมนี่ก็มาตรฐานได้อย่างหนาเลยเด้ เออ โตใหญ่เลย เพราะว่ามันบ่มี <laughs> มันมีรุ่นเดียวเท่านี้ เอาเลย มันเบิดในร้านเขาก็ได้
มันบ่อยากคักปานใดแล้ว
ตอนนี้ทำประตูอยู่นะครับ อยู่ในขั้นของทำฐานล่างนะครับ ให้ลูกกลิ้งลูกล้อของตะปู ประตูวิ่งนะครับ ก็เทปูนแข็งนะครับ แล้วก็ใส่รางเหล็กเข้าไปแล้วนะครับ ปูนคาดว่าปูนเซ็ตตัวสักวันสองวันรถก็วิ่งเข้าได้ครับ แต่เย็นนี้ก็ยังคงจะไม่เพิ่งเอาเข้านะครับ อ่ะ ลุงแขกได้น้ำแล้วบ่ ผู้เดียวครับ ครับ บ่ มันเย็นโพดบ่ กินแฮงรถขึ้นหูดังเพ สมอง ดูแลกันไปนะครับ ตัวนี้มันกระเทินบ่นี่ ได้เทเสริมใส่เนาะ
ใช่ นี่อาจารย์ผมเลย
เออ
เสาหัวนี่
ครับ
เสาหัวนี่ยกขึ้นจำนั้นเว้ย
จังได้ระดับนะ
เออ
<laughs> สั่งเอาโลดเด้อสุข่อย
จำได้แล้ว
เออ เอา ขอบคุณหลายๆ
ได้ระดับสูงแล้ว
แม่น ก็จะมันก็สิขัดกันละงางเนาะ เสาพัดเตี้ย อันประตูบัดสูงติ มันละงัดกันได้บ่นี่เนาะ
เวลาเลื่อนประตูมามันเป็นทางงูเลย
เดี๋ยวเอาดินมาให้เขาเอาลงให้ผมหนึ่งอีกรถหนึ่ง เพราะว่าผมสิต่อเสาไปมันสุดแดนนะ ยายจอมมาให้มันสุด อยู่นะฮะ พอดี
ที่ถมดินอยู่พุ่นเหรอวะ
นี่แหละครับ สุดนั่นแหละ ในหลุมนั่นแหละ วัดไป 3 เมตรนั่นแหละ ผมซื้อเหล็กมาเผื่อ 3 เมตร นะครับ ตอนนี้ก็เกลี่ยนะครับ หรือว่าขัดหยาบ เพื่อให้เกิดความเรียบความสวยงามนะครับ โดยช่างหยัดของเรา เดี๋ยวก็คงเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็คงเสร็จ เอาประตูมาใส่นะครับ นี่ครับ เวลาเราปิดเข้ามาครึ่งหนึ่งก็สิประมาณนี้ครับ ประตูบ้านก็จะประมาณนี้นะครับผม เคล็ดลับนะครับ ถ้าเราใช้ บูชกันโยก บูชกันเคลื่อนนั่นนี่มันสีถลอกครับ ใช้เป็นรางนี้เลยนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ตรงนี้ครับ ใช้เป็นรางตรงนี้แล้วจะมีลูกปืน ซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ครับ ลูกปืนหรือเป็นบูชอีกตัวหนึ่ง ก็จะดันมานะครับ แล้วก็โดยที่สีไม่ถลอกเลยนะครับ หรือว่า ถ้าทำแบบนี้นะครับ สีก็จะไม่ถลอก เพราะว่ามันไม่ได้มีบูช มาล็อกตัวนี้ ถ้าล็อกตัวนี้มันก็จะถูไปถูมาสีจะถลอก นี่เราเอาไปซ่อนไว้นะครับ ผมซ่อนไว้ข้างในนี่นะครับ มันก็จะทำให้มัน ไม่ถลอกนะครับ สีทาไว้ยังไงก็อย่างนั้น เพราะมันไม่มีส่วนที่ไปกระทบกับสีรั้วเลยนะครับผม นี่ครับ ไอเดียดีๆนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ทุกคน เอาไปใช้ทำได้นะครับ ถ้าเราไม่ ใส่รางตรงนี้แล้วก็ใส่บูชซ่อนไว้ มันจะถลอกนะครับ เวลาเขาเปิดปิดเปิดปิดมันสีถลอก นะครับ เราก็ทำนี้ครับ ส่วนลูกปืนผมใช้เป็น ลูกล้อกลิ้งนั้นเป็นแบบคู่นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เพื่อความแข็งแรงเป็นคู่ของสอง นะครับ เป็นสองชุดนะครับ หัวท้าย อันเดียวมันก็อยากบ่แข็งแรงมันอยากตกร่องนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวรางตัวนี้นอกจากจะเป็นเหล็กสามเหลี่ยมแล้วก็ยังมีเหล็กเส้นกลมนะครับ เหล็กเส้นกลมมาเชื่อม เพื่อให้ลูกกลิ้งของเรากลิ้งได้สบาย มันก็ลากสบายนะครับ ตัวข้างบนที่เป็นบูชตัวนี้ก็คอนโทรลนะครับ ไม่ให้ประตูล้มซ้ายล้มขวา ก็ได้ครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ฟาร์มตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาสีแล้วนะครับ ทาสีขาวแล้ว นะครับ ทาสีขาวเรียบร้อย นะครับ ผมก็ไปซื้อต้นมังคุดมาปลูกใส่แล้วตรงนี้ นี่ครับ นู่นนะครับ ประตูรั้วฟาร์ม รั้วฟาร์ม ประตูรั้วทาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวต้องไปเลื่อนดูครับว่าเลื่อนได้ไหมนะครับ นี่ครับ ถ่ายจากด้านในเข้ามาออกไปข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายจากด้านนอกเข้ามาข้างในนะครับ ว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศของบ้านผมไหมนะครับผม นี่ครับ อัปเดตนะครับ อ้อ อ้อ มาเลื่อนประตูให้ดูหน่อย นี่นะครับผม ประตูรั้วฟาร์มผม เดี๋ยวจะให้แฟนมาเลื่อนนะครับ นะครับ <laughs> ก็ พี่น้องขับรถผ่าน เดี๋ยวจะให้คุณอ้อมาเลื่อนประตูให้ดูนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับผม แดดมากครับวันนี้ แดดไม่มีฝนนะครับวันนี้ เมื่อเช้าตื่นมาหมอกลงจัดเลย ว่าจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่มันยังมืดอยู่ นี่ครับ ประตูบ้าน ประตูฟาร์มเรา เอามือก็บัง เลื่อนอีกครับ ยังไม่สุดครับ อีกเบาๆ นี่นะครับ ประตูฟาร์มของเรานะครับ กับบรรยากาศบ้านฟาร์มของเรานะครับ น่าจะเข้ากันได้ดีครับ แต่คุณอ้อมมายืนตรงๆ หน่อยครับผม ตรงบ้านหน่อย ไอ้สีไม่พอ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มอีก ให้เพิ่นเก็บอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราค่อยทำด้านข้างเข้าไปนะครับผม นี่ครับ เจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านตัวจริงก็อยู่นี่นะครับผม หน้าอาจจะดำหน่อยนะครับ <laughs> แดดจัดครับวันนี้ เป็นไงครับ มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง พอใจไหมครับ
สวยอยู่
สวยอยู่เนาะ อยู่ในเกณฑ์ที่เราตั้งเป้าไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเค นะครับ นี่คือบ้านฟาร์มของเรานะครับ นี่ครับ อันนี้รั้วด้านนอกนะครับ ถ่ายจากด้านนอกเข้าไป ถ่ายจากถนนเข้าไป ฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็เล็งซ้ายเล็งขวานะครับ การออกแบบผมก็ออกแบบเองนะครับ ประตู ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครมา แน่นแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับผม ครับ มาอัปเดตให้เบิ่งการทำประตูรั้ว การทำที่จอดรถนะครับ แห่งที่ 2 นะครับ ด้านที่ 2 ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ถ่ายให้เบิ่งครับผม <laughs> เฮือนซานล้านแปด บ้านๆ บ้านนอกเฮานี่แหละครับผม ก็คิดเองทำเองครับ ออกแบบเอง ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้ ขอบคุณมากๆ นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม